Blue Temple ค่ะ หรือวัดสีน้ำเงินนะคะ ฝรั่งชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ วัดร่องเสือเต้นนะคะ หรือวัด Blue Temple เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆวัดกันค่ะ วัดสีน้ำเงินหรือวัดร่องเสือเต้นนะคะ วัดร่องเสือเต้นงดงามด้วยพุทธศิลปะร่วมสมัยที่มีความสวยงามโดดเด่นในแบบเฉพาะตัวเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางค่ะ และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายอีกด้วยนะคะ ฝรั่งจะเรียกวัดนี้ว่าวัดสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็นโทนสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทอง เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับวิหาร โดยสีน้ำเงินฟ้าของตัววิหารนั้น แสดงถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดร่องเสือเต้นเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกก ในตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ ในอดีตที่ตั้งของวัดเป็นวัดร้าง มีเศษซากอิฐโบราณสถาน ต่อมาชาวบ้านมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างวัด เนื่องจากชาวบ้านร่องเสือเต้นไม่มีที่ทำบุญในหมู่บ้าน จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า บ้านเรือนยังไม่มีมากนัก แต่มีสัตว์ป่าจำนวนมาก โดยเฉพาะเสือ ชาวบ้านที่ผ่านมาแถวนี้มักชอบเห็นเสือกระโดดข้ามร่องน้ำไปมา จึงเรียกบริเวณนี้ต่อๆกันมาว่าร่องเสือเต้น รวมถึงหมู่บ้านก็เรียกกันว่าบ้านร่องเสือเต้น เมื่อชาวบ้านได้บูรณะวัด จึงได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดร่องเสือเต้น ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ จุดเด่นของวัดก็คือวิหารวัดร่องเสือเต้น สร้างและออกแบบโดยศิลปินชาวบ้าน ชาวเชียงราย นายพุทธากาบแก้ว หรือเป็นที่รู้จักในนาม สลานก ซึ่งเป็นศิษย์อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ วิหารนี้เริ่มสร้างเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 โดยมีขนาดกว้าง 13 เมตร ยาว 48 เมตร สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2559 รวมใช้เวลาก่อสร้างแล้วเสร็จถึง 11 ปีค่ะ วิหารนี้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีทอง ด้านหน้าวิหารมีพญานาคตัวใหญ่สองตัวอยู่คู่กัน ซึ่งเป็นศิลปะที่สลานกได้นำเอารูปแบบผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนำมาประยุกต์ ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า พระพุทธราชมงคลบดีตรีโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปสีขาวมุก ขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 6.5 เมตร โดยมีพระรอดลำพูนจำนวน 88,000 องค์ และแก้วแหวนเงินทองหลายสิ่งถูกฝังอยู่ใต้พระพุทธรูปองค์นี้ รวมทั้งบริเวณพระเศียรก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้านหลังวิหารมีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ สูงเทียบเท่ากับวิหารตัดสีน้ำเงินฟ้าสลับทอง วัดร่องขุนมีองค์พระธาตุที่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร พระธาตุสูง 20 เมตร มีนามว่าพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีห้าพระองค์ ที่วัดนี้ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ ฝรั่งมากันทั่วโลกเลยค่ะ และดิฉันมาที่นี่ก็เพราะว่ามีฝรั่งเพื่อนๆชาวต่างชาตินะคะ พามาเที่ยวที่นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้มาที่เชียงรายนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่วัด Blue Temple ค่ะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า Blue Temple นะคะ หรือวัดสีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ วัดร่องเสือเต้นนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกก ในตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ